มาถึงไวยากรณ์ตัวที่ สี่สิบสอง ค่ะ ไวยากรณ์นานีนานีไม นานีนานีไมกะ นะคะ สำหรับไวยากรณ์ไมเนี่ย ไม่ไม่แน่ใจว่าผู้เรียนจะเคยเรียนมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเรื่องเรื่องของไมเอ่ออาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่เราเรียนตรงส่วนนี้ อย่างเดียวนะคะ คือมันมันยังมีไวยากรณ์ที่ใช้ไมอะค่ะ อีกหลายตัวแล้วก็จะมีวิธีการผัน วิธีการผันไม เป็นกริยาตามกริยาแต่ละช่องด้วยนะคะ ก็ถ้าเคยเรียนอันนั้นมาก่อนอาจจะทำให้สับสนมากขึ้น แต่ว่าทีนี้เราจะขอให้ในในส่วนของการสอบวัดระดับสองเนี่ยนะคะ ก็อยากให้จำในการใช้งานของไมแล้วก็ไมกะเฉพาะตรงส่วนที่นำไปใช้ในความหมายสองแบบนี้ที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ยนะคะ จำเฉพาะตรงส่วนนี้ก่อนละกันนะคะ ไปดูที่การเชื่อมคำก่อนนะคะ วิธีการเชื่อมคำของนานีนานีไมเนี่ยก็คือใช้กริยารูปดิกฟอร์มแล้วตามด้วยไมได้เลย แต่ว่าทีนี้ถ้าเป็นสุรุนะคะชิมัสเนี่ยจะใช้สุรุไมหรือว่าซูไมเฉยๆก็ได้ค่ะ ทีนี้ความหมายที่เราจะใช้ได้เนี่ยนะคะในเรื่องของนานีนานีไมเนี่ยจะใช้ได้สองแบบ ไปดูที่ความหมายแรกกันก่อนค่ะ จะใช้ในความหมายว่าคงจะไม่ นะคะ เวลาที่เรานำมาใช้ในความหมายที่เอ่อความหมายที่ว่าคงจะไม่เนี่ย จะต้องใช้กับกริยาที่ประธานของประโยคเนี่ยไม่สามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้นะคะ คือจะใช้แสดงแสดงการคาดคะเนใน ลักษณะที่เป็นรูปปฏิเสธอะค่ะ เหตุการณ์อะไรที่สามารถควบคุมให้เกิดได้หรือไม่ให้ที่ไม่สามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้ได้บ้าง เรามาดูกันนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ ดินฟ้าอากาศ เรื่องเกี่ยวกับ ความรู้ความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราลองมาดูประโยคตัวอย่างแล้วกันนะคะ จะได้ทราบว่า ลักษณะแบบไหน ลักษณะคำกริยาแบบไหนที่ไม่สามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้ ไปดูประโยคแรกค่ะ 子供だからこんな問題はわかるまい。子供だからこんな問題はわかるまい。ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า เพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่ก็คงจะไม่สามารถเข้าใจ ก็คงจะไม่เข้าใจ ปัญหาเช่นนี้หรอกนะคะ คืออย่างวาการุเนี่ยเป็นลักษณะที่ไม่สามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้ ไม่สามารถควบคุมความเข้าใจของคนได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อสองกันค่ะ 今日は曇りですね。雨が降るまいか。今日は曇りですね。雨が降るまいか。ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า วันนี้ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังเลยเนาะ คงฝนคงจะไม่ตกหรอกนะ เอ่อถ้าเรานำมาใช้เป็นไมกะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายตรงส่วนไมกะเพิ่มนะคะ เดี๋ยว ดูตรงนี้ก่อน ก็เรื่องของการที่ฝนตกเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้ใช่ไหมคะ อันนี้อย่าบอกว่าทำฝนเทียมควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ปุถุชนทั่วไปจะสามารถทำได้ มันเป็นเรื่องที่ เรื่องใหญ่โตใช่ไหมคะ ถึงจะทำให้มันเกิดขนาดนั้นได้ เอาเป็นว่าเรื่องของธรรมชาติฝนฟ้าอากาศหิมะตกฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นเรื่องที่เราจะใช้ในลักษณะไมแบบที่ ประเภทที่ไม่สามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้นะคะ ทีนี้เนี่ย ไมกะเนี่ยจะใช้ใน ใช้ในกรณีที่เอ่อ เหมือนกันยังไงล่ะคะ ถ้าเป็นไมเฉยๆอ่ะมันจะเหมือนกับ ถ้าแปลออกมามันจะแปลประมาณว่า คงจะไม่เข้าใจปัญหาเช่นนี้หรอก แต่ถ้าเกิดเป็น ตรงเนี้ย มันจะแปลออกมาประมาณว่า ไม่ใช่ว่าฝนจะตกหรอกนะ นึกฟีลออกไหมคะ คือตรงเนี้ยจะเป็นประมาณว่า เพราะเพราะยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่ คงจะไม่เข้าใจหรอก แต่แต่ว่าเนี้ยคือพอผู้พูดเนี่ยเห็นลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้แล้ว อันนี้อันนี้มันเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือพอผู้พูดเห็นลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี้ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คงจะไม่ใช่เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นหรอกนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ คงจะไม่ใช่เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นหรอกนะ จะใช้ไมกะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ประโยคเอ่อลักษณะของการใช้ ไมแล้วก็ไมกะในอีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการนำไปใช้ในความหมายที่ว่าตั้งใจว่าจะไม่ คืออีกความหมายหนึ่งอะค่ะ เราจะใช้กับกริยาที่ประธานของประโยคสามารถควบคุมให้เกิดหรือไม่ให้เกิดได้ ก็พูดง่ายๆคือตรงกันข้ามกับอันนี้ค่ะ อันนั้นจะมีความหมายว่าตั้งใจว่าจะไม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ